ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่มียอดไลค์น้อยๆนะครับอย่าเพิ่มยอดไลค์ให้กับ โพสต์ของเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเราได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดลงชื่อใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆต้องการจะเลือกบริการไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยเนาะแล้วผมจะขอเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่จะเพิ่มยอดไลค์มาใส่ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยประมาณนี้ส่วนจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวน100ไลค์ก็ตกแค่บาทเดียวเองนะครับก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับ ก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีรายละเอียดผิดพลาดด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณเองได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูได้ออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราเนาะแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกิน500บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับว่างๆก็เข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้ทุกคนเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ก่อนได้เลยเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสีข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือสารต่างๆนะครับเหลือจะแนบสลิปให้กับแอดมินนะครับก็สามารถ attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กด2ตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่5คนเองนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวก็ยังไม่ครบเลยเนาะเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์กำลังทำรายการเนาะเดี๋ยวเข้าผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือก็คนรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมมันต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ